5 ราศีดวงดีที่สุด ดวงปัง ร่ำรวย บุญพาวาสนาส่ง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงดีขึ้น คิดหวังสมปรารถนา ร่ำรวย เจริญก้าวหน้า ชีวิตพลิกร้ายกลายเป็นดี ได้แก่ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษเตรียมตัวไว้เลย เพราะชาวราศีเมษมีเกณฑ์เจองานเยอะ งานหนักแบบคอมโบเซตอยู่ดีๆ งานก็พุ่งเข้ามาพร้อมกัน แถมบางงานก็เป็นงานที่ไม่คาดคิด อยู่ดีๆ ก็เข้ามา แต่รับรองว่าดีแน่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงในด้านการเงิน ดวงดีมีเกณฑ์รับทรัพย์ปังๆ หนักๆ มีโอกาสสมหวังเรื่องเงินทองมาก หากช่วงนี้จะไปดีลเรื่องการเงิน ขอให้รีบไปดำเนินการ เพราะมีโอกาสสมหวังดั่งใจหมาย ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคม ชาวราศีธนูดวงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีมาก คุณจะกลายเป็นดาวรุ่งที่เจิดจรัสที่สุดในวงการการทำงานของคุณ อยู่ดีๆ ความสำเร็จก็มาเยือน หากอยากทำอะไรให้รีบทำ เพราะโอกาสมารออยู่ตรงหน้าแล้ว ส่วนดวงการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี บอกเลยว่าเลิศมาก ในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแม้ว่าจะเจอค่าใช้จ่ายมากวนใจบ้าง แต่ก็ยังชิวๆ ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลหลังจากที่คุณเหน็ดเหนื่อยและต่อสู้กับการทำงานมาอย่างยาวนาน ตอนนี้คุณไม่ต้องเหนื่อยแล้ว เพราะความสำเร็จ ความสมหวัง และความก้าวหน้าจะบังเกิดขึ้นให้คุณได้ชื่นใจในช่วงนี้ ส่วนเรื่องการเงินบอกเลยว่าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง เพราะดวงชะตาของคุณดีขึ้นแล้ว ยิ่งถ้าทำการค้าหรือทำธุรกิจเสริม ก็จะยิ่งทำให้ไปถึงความรวยได้เร็วขึ้น ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร ชีวิตเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมากๆ แต่ก่อนอุปสรรคเยอะ แต่ตอนนี้อุปสรรคเริ่มลดลง ความสำเร็จก็เริ่มปรากฏให้เห็นชัด ส่วนช่วงนี้ขยันทำบุญมากๆ ก็จะมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่เกินใจฝันราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีน ดวงชะตาของคุณดีที่สุดในเดือนนี้แล้ว โดยเฉพาะการงาน บอกเลยว่ากราฟดวงพุ่งทะลุเพดาน งานดีงานปัง ชนิดที่คุณจะตะโกนคำว่าสมหวังให้ดังลั่นโลกกันเลยทีเดียว ส่วนดวงการเงินดีไม่แพ้เรื่องการงานเลยในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงแห่งการกอบโกยเงินโกยทองแท้ๆ เพราะมีรายได้เงินทองผลประโยชน์โชคลาภเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ